Enjoy.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาลองเฮ็ดโรตีกินเองเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นโรตีเนยสด ส่วนผสมก็มีบ่กี่อย่างจ้ะ อยู่นี่ก็สิใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ใส่เนยสด ถ้าไผบ่มีก็ใส่มาการีนก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำตาลจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ อันดับแรกเราก็เอาแป้งร่อนซะก่อน แล้วก็คลุกกับเนยให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วก็ใส่น้ำละลายเกลือกับน้ำตาลลงไป ก็สังเกตเบิ่งส่วนผสมให้เหมาะสม
พร้อมทอด
พอให้แป้งเกาะกันเป็นก้อน บ่มีผงแป้งแห้งติดอยู่ พอนวดเข้ากันแล้วก็ถิ้มแป้งไว้สิบนาที พอครบสิบนาทีแล้วปึ๊บ ก็เอาแป้งออกมาแบ่งเป็นก้อนน้อยน้อย ขนาดพอดีกับแผ่นโรตีแต่ละแต่ละแผ่น พอแบ่งแป้งแล้วก็เอาเนยมาทาแต่ละก้อน แล้วก็พักแป้งไว้อีกชั่วโมงหนึ่งเนาะ อันนี้ก็
ให้จับกระทะให้มันตรงๆอ่ะ
เฮ็ด แป้งเรียบร้อยแล้วก็พร้อมทอดเนาะจ้ะ เราก็บ่ใช้น้ำมันเนาะ เราก็สิใช้มาการีนแทนน้ำมันในการทอด
เราจะทำแบบช้า
แผ่นนี้รู้สึกว่าเพิ่นสิหนาหนาจักหน่อย เพราะว่าพอถิ้มลงกระทะปึ๊บ เลาก็หดต่อย่อเข้าไปเลย
ต้องแบนกว่านี้
ถ้าไผมักกินแบบ
เหมือนแป้งมันหดเข้าไป
หนาหนานุ่มนุ่มก็เฮ็ดแบบบ่ต้องบาง ให้หนาหนาจักหน่อย เวลาทอดออกมาแล้วมันก็สินุ่มนุ่มหนาหนา ถ้าไผมักกินกรอบกรอบก็แนะนำให้เฮ็ดแป้งบางบางจ้ะ ถ้าแป้งหนาก็ใช้เวลาในการทอดจักหน่อย อาจสิสุกช้า ก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอยู่หั้นล่ะ จนกว่าแป้งสิเหลือง หอม สีงาม อันนี้ก็ทอดแล้วแล้วเนาะ ก็สิออกสีแบบนี้ล่ะจ้ะ หม้องเหลืองเหลืองก็สิกรอบกรอบจักหน่อย หม้องใดที่บ่ค่อยเหลืองก็สิเป็นนุ่มนุ่ม อันนี้ก็แผ่นที่สองจ้ะ แผ่นที่สองนี่สิได้แผ่นใหญ่กว่า แล้วก็บางกว่า สิออกกรอบกว่า หลังจากเราทอดแล้วแล้วเราก็มาตี เพื่อเฮ็ดให้แป้งมันนุ่ม
เรียบร้อย
พอเราตบแล้วแล้วก็ ปาดเลยจ้ะ ปาดเป็นตอนพอดีกิน
ร้อน
นี่ เอาตบเขียงอีก พอปาดแล้วก็เอาใส่จาน ใส่นมลงไปจ้าบัดนี้ แซ่บ อันนี้รสชาติก็สิ กรอบกรอบจักหน่อยนุ่มนุ่ม ใส่นมก็สิหวานหวานเนาะจ้ะ
Enjoy. Very good.